สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวอุทยาน Owakudani นะคะหรือเรียกอีกอย่างว่าหุบเขานรก เราก็จะไปชิมไอติมไข่ดำเรานั่งมา นะรถ รถรางตรงนี้มีโดโซะแผ่นยักษ์ขายนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปชิมไอติมไข่ดำกันเลย ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะคะเหนื่อยมาก สูงมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันเลย นี่เราก็มาถึงน้ำแร่ ที่มันเคยเป็นภูเขาไฟแล้วมันระเบิดแล้วแร่ธาตุไอ้กำมะถันด้านล่างมัน ละลายขึ้นมาสังเกตได้จากน้ำสีขาวนะคะเขาก็จะนำไข่มาต้มในนี้ แล้วแล้วพอต้มเสร็จมันก็จะเป็นไข่ดำใช่ไหมคะพอเป็นไข่ดำเขาเชื่อกันว่าถ้ากิน กิน หนึ่งลูก ค่ะ เราก็จะไปซื้อไข่ดำมากินกันเลย
ไข่เป็ดนะ
นี่คือไข่ที่เขากำลังต้มอยู่นะคะ อันนี้เราซื้อมาแล้วไข่ดำ นี่กลิ่นกำมะถันแรงมากนะคะ เราก็จะ ดูกัน นี่ไข่
ยังร้อนอยู่เลยนะคะ
ร้อนมาก เรายังกินไม่ได้เพราะมันร้อนนะคะ
คนเป็นสีดำอะ
นี่คือไข่ดำนะคะ ที่เขาต้มมาแล้วเป็นไข่ไก่เนี่ยค่ะต้มแล้วเป็นไข่ดำ
โคนอะ
มันก็จะมาเคาะ เดี๋ยวเราจะแกะเปลือกกันเลย นี่ไข่ด้านในก็จะเป็นสีขาวนะคะ